พาส่อง สาม เทรนด์ อาหาร Delivery ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ว่ามีอะไรขายดีและไม่ดีบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ถ้าเรารู้จุดนี้เนี่ยจะทำให้โอกาสในการสร้างยอดขายให้กับร้าน Delivery ของเราเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นนะครับ เทรนด์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว ห้า อาหารยอดนิยมนะครับ ที่คนกดสั่งซื้อนะครับ ผ่านแอป ไลน์ แมน มากที่สุดนะครับ หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวกาแฟ ก็กาแฟเนี่ยเหมารวมกาแฟทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเย็นหรือหมวดกาแฟต่างๆเนี่ย ก็จากสถิติเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งที่คนกดสั่งซื้อเยอะที่สุดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆทำเครื่องดื่มกันก็ลองมองดูแล้วก็วางแผนกันดูนะครับ ว่าเออเรารู้เทรนด์แล้วเนี่ยว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมดีนะครับ สองนะครับจะเป็นอาหารไทยนะครับ ในหมวดอาหารยอดนิยมเนี่ยก็จะเป็นตัวอาหารไทยนะครับ สามนะครับก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเหมารวมถึงก๋วยเตี๋ยวอื่นๆทั่วไปทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยว เอ่อทะเล บะหมี่ต่างๆเนี่ยก็นับรวมอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับ หมวดหมู่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวฟาสต์ฟู้ดนะครับ ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยก็จะรวมไปถึงพวกแฮมเบอร์เกอร์ไก่ทอดต่างๆนะครับ ไก่ย่างต่างๆนะครับ ก็หมวดหมู่นี้เนี่ยคนจะสั่งอาหารกันเยอะนะครับ ชอบสั่งแล้วก็ชอบทาน ซึ่งมันอาจจะง่ายด้วยแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ เวลาสั่งมาแล้วก็ช่วง office time หรือว่าเวลาเร่งด่วนเร่งด่วนหรือว่าครอบครัวเด็กๆเนี่ยก็ทำให้ทานง่ายนะครับ ส่วนอันดับห้านะครับของหมวดหมู่นี้ก็คือชานมไข่มุกนะครับ ก็จะเป็นอันดับห้านะครับ ที่คนนิยมสั่งเยอะที่สุดนะครับสำหรับตัวเมนู อาหารยอดนิยมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเทรนด์ที่สองนะครับ ก็คือจังหวัดที่คนสั่ง อาหาร Delivery เยอะที่สุดนะครับในประเทศจากทางแอป ไลน์ แมน นะครับ อันดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ที่คนสั่งเยอะที่สุดนะครับ ก็ เนื่องด้วยเป็นเมืองหลวงด้วย แล้วก็มีประชากรอยู่เยอะมากที่สุดก็เป็นปกตินะครับจำนวนที่สั่งซื้อทั้งหมดนะครับ สามล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนะครับ เจ็ดสิบสี่ คนนะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี้ยที่คนสั่งซื้อเยอะที่สุดนะครับ อันดับสองนะครับก็จะเป็นจังหวัดสมุทรปราการนะครับ จังหวัดสมุทรปราการก็รวมไป เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับสำหรับจังหวัดสมุทรปราการที่สั่งออเดอร์เข้ามาให้กับทาง สั่งผ่านทางแอป ไลน์ แมน นะครับ อันดับสามก็จะเป็นจังหวัดชลบุรีนะครับ หกแสนเจ็ด สองพันสองร้อยสิบ คนนะครับ จากทางจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่สั่งอาหาร Delivery มากที่สุดนะครับ อันดับสี่ก็จะเป็นจังหวัดปทุมธานีนะครับจำนวนที่สั่งก็คือ ห้าแสน นะครับ เจ็ด มื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนนะครับ โดยประมาณนะครับ อันดับที่ห้านะครับสำหรับจังหวัดที่สั่ง Delivery เยอะก็คือจังหวัดนนทบุรีนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัว ห้า จังหวัดนะครับ ที่คนสั่งซื้ออาหาร Delivery เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ใน ห้า จังหวัดนี้ก็ลองวางแผนกันดู สามารถใครยังไม่เปิดร้าน Delivery อาหารออนไลน์หรือร้านขายอาหารแบบไม่มีหน้าร้านก็ลองมาเปิดกันดูนะครับ เพื่อสร้างโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับเราได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเทรนด์ที่สามนะครับ เครื่องดื่มบวกของคาวยอดนิยมนะครับ อย่างละอันดับนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เครื่องดื่มนะครับที่คนสั่งเยอะที่สุดนะครับ จากทางแอป ไลน์ แมน จากทั้งประเทศนะครับ ของต้นปีช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ อันดับหนึ่งก็คือเมนูเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ ก็เมนูเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับของคนไทยที่สั่งเยอะที่สุดนะครับในประเทศ ก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ เมนูที่มีแต่ประเทศเราประเทศเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เมนูเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ ซึ่งอร่อยด้วยนะครับ แล้วก็คนสั่งเยอะที่สุดด้วยนะครับ ถ้าร้านไหนทำเครื่องดื่มแล้วยังไม่มีเมนูนี้ลองบรรจุเมนูนี้เข้าไปนะครับ อยู่ในเมนูในแอป Delivery ของเรานะครับ จะทำให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นได้นะครับ ส่วนเมนูของคาวยอดฮิตนะครับ อันดับหนึ่งก็คือเมนูง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากมาก นั่นก็คือเมนูข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดเนี่ยก็เหมารวมทุกอย่างนะครับ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดหมู ก็โดยเฉลี่ยกันนะครับ ก็ถือเป็นเมนูข้าวผัดนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับดูนะครับ ว่าที่ร้านมีเมนูข้าวผัดไหม หรือว่าอยากจะสร้างเมนูข้าวผัดเนี่ยให้เป็นข้าวผัด signature เป็นเมนูแปลกๆก็ได้นะครับ เช่นข้าวผัดปลาทูก็ได้นะครับ ข้าวผัดปลาทูแกะ ข้าวผัดปลานิลแกะ ก็แล้วแต่เราวางแผนการสร้างสรรค์เมนูของร้านเราได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวเทรนด์อาหารนะครับ ที่ผ่านมาช่วงระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ก็ประมาณไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปจับเทรนด์ดูนะครับว่าเออร้านเรามีเมนูนี้แล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ควรจะบรรจุเข้าไป หรือว่าลองทดลองดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าวิดีโอมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งช่องเชฟแดน เพจเชฟแดนไว้ด้วยนะครับสำหรับความรู้ด้านอาหารอีกมุมหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับด้านขายอาหารออนไลน์แล้วก็อาหาร Delivery นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ